เรื่องในวังสวัสดีค่ะ เวลาที่เราไปตามร้านอาหารต่างๆเนี่ยเราก็มักจะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่พระองค์กำลังทรงทอดอะไรบางอย่างอยู่ในกระทะค่ะ และคุณผู้ชมเคยสงสัยบ้างหรือไม่คะว่า พระองค์ทอดอะไร มีอะไรอยู่ในกระทะ และเพราะเหตุใดทำไมร้านอาหารส่วนใหญ่ถึงจะต้องมีรูปนี้เอาไว้ ภาพนี้ค่ะ ถ่ายที่พระตำหนักเรือนต้น พระที่นั่งวิมานเมฆและอาหารที่ท่านกำลังตั้งพระทัยทำอยู่นั้นก็คือ การทอดปลาทูค่ะ สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงโปรดเสวยปลาทูเป็นอย่างมาก ในสมัยนั้นปลาทูจัดได้ว่าเป็นของหรู เวลาเสด็จไปเมืองเพชรบุรีคราวใดก็มักเอ่ยถึงปลาทูเสมอ แล้วก็ได้มีการบันทึกเอาไว้ค่ะว่าท่านไม่โปรดปลาทูทอดที่เหม็นคาว ส่วนผู้ที่ทอดปลาทูได้ถูกพระราชหฤทัยมากที่สุดก็คือเจ้าจอมเอิบค่ะ ซึ่งรับหน้าที่ทอดปลาทูถวายมาตลอด กระทั่งครั้งหนึ่งรัชกาลที่ห้าทรงมีรับสั่งว่า เรื่องทอดปลาทูข้า อยู่ข้างจะกลัวมาก ถ้าพลาดไปแล้วข้ากลืนไม่ลง ขอให้จัดตั้งเตาทอดปลา ที่สะพานต่อเรือนข้างหน้าข้างใน บอกกรมวังให้เขาจัดรถให้นางเอิบ ออกไปทอดเตรียมเตาและกระทะให้พร้อมสำหรับผู้ที่ถ่ายภาพนี้ค่ะก็คือเจ้าจอมเอิบบุญนาค ท่านผู้หญิงผู้นี้มีความสามารถในการใช้กล้องถ่ายภาพ สามารถถ่ายภาพและล้างรูปได้ด้วยตัวเองค่ะ เป็นช่างภาพสมัครเล่นในราชสำนัก ซึ่งได้ถ่ายภาพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์ของเจ้านายอยู่หลายพระองค์สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านั้น พระองค์ท่านทรงจริงจังกับปลาทูอย่างมากค่ะ ทรงพิถีพิถันในการปรุง แล้วก็คัดสรรผู้ที่จะปรุงปลาทูถวายอีกด้วย พระองค์โปรดเกล้าให้เจ้าจอมเอิบหนึ่งในเจ้าจอมก๊กอ เป็นผู้ปรุงปลาทู เพราะว่าเจ้าจอมเอิบนั้นชำนาญการทอดปลาทูให้มีรสชาติอร่อย จนทำให้พระองค์โปรดเสวยปลาทูของเจ้าจอมเอิบมากเป็นพิเศษ นอกจากปลาทูแล้วพระองค์ก็ทรงโปรดเสวยกะปิเป็นอย่างมากอีกด้วยค่ะ จากหนังสือกระยานิยายของสอพรายน้อยได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องที่รัชกาลที่ห้าโปรดเสวยกะปิไว้ว่า ครั้งหนึ่ง หม่อมเจ้าหญิงจงจิตถนอมดิศกุลทรงทำกะปิพล่าถวายพระองค์ ครั้นเมื่อเสวยเสร็จแล้วรัชกาลที่ห้าทรงขอเสวยซ้ำในวันรุ่งขึ้น และยังพระราชทานสร้อยข้อมือให้กับหม่อมเจ้าหญิงจงจิตถนอมดิศกุล พร้อมมีพระราชดำรัสว่าข้าได้กินน้ำพริกของเจ้าทำให้ข้ารอดตายไปได้ นอกจากกะปิพล่าแล้วรัชกาลที่ห้ายังโปรดข้าวคลุกกะปิอีกด้วยค่ะ ในคราวเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยห้าสิบ ขณะเสด็จนิวัตพระนคร พระองค์มีพระราชดำรัสว่าทรงสุบินถึงข้าวคลุกกะปิของเสด็จยาย เสด็จยายของพระองค์ก็คือสมเด็จกรมพระยาสุดารัตนราชประยูรค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าหลวงท่านก็ทรงมีรับสั่งให้ข้าราชบริพารจัดเตรียมกะปิแล้วก็วัตถุดิบต่างๆเพื่อที่จะทรงปรุงข้าวคลุกกะปิด้วยพระองค์เอง ที่สุดแล้วค่ะปลาทูก็ยังเป็นอาหารที่ทรงโปรดอยู่แล้วก็ยังทรงโปรดน้ำพริกด้วยนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของน้ำพริกและปลาทูในยุคของรัชกาลที่ห้าค่ะซึ่งปลาทูเนี่ยอร่อยจนประทับพระราชหฤทัยไม่เท่านั้นแล้วเหล่าข้าราชบริพารค่ะที่เสด็จตามกันเนี่ย ก็ยังประทับใจในปลาทูด้วยและที่อร่อยที่สุดเนี่ยเห็นจะเป็นต้นตำรับข้าวต้มสามกษัตริย์ค่ะอร่อยมาจนถึงปัจจุบันเลย ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นในคราวเสด็จประพาสทางทะเลจากปากอ่าวแม่กลองสมุทรสงครามไปปากอ่าวบ้านแหลมเพชรบุรีค่ะจดหมายนายทรงอนุภาพซึ่งเป็นพระนามแฝงของกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้บันทึกเอาไว้ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เวลาเช้าเสด็จทรงเรือฉลอมแล่นใบออกประพาสละมุที่เขาจับปลาตามปากอ่าวแม่กลองมีเรือฉลอมแล่นไปในกระบวนสามลำด้วยกันเที่ยวนี้ซื้อกุ้งปลาที่เขาจับได้ตามละมุแล้วต้มข้าวต้มสามกษัตริย์ขึ้นในเรือฉลอมที่เรียกว่าข้าวต้มสามกษัตริย์นั้นก็คือต้มอย่างข้าวต้มหมูแต่ใช้ปลาทูกุ้งกับปลาหมึกสดแทรกแทนหมูเป็นของทรงประดิษฐ์ขึ้นในเช้าวันนั้นเองตั้งแต่ฉันเกิดมายังไม่เคยกินข้าวต้มอร่อยเหมือนวันนั้นเลย คนไทยโดยทั่วไปค่ะเวลาเขาห่างบ้านห่างเมืองเนี่ยเขาก็จะคิดถึงปลาทูของเราเป็นอย่างมากเลยและในพระราชหัตถเลขาของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพขณะทรงหลบความวุ่นวายทางการเมืองหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ไปประทับที่ปีนังค่ะก็ได้มีจดหมายถึงหม่อมเจ้าหญิงจงจิตถนอมดิศกุลพระธิดาองค์ใหญ่ลงวันที่เอาไว้เมื่อ สิบเอ็ด ตุลาคม สองสี่เจ็ดเจ็ด ค่ะมีเรื่องเกี่ยวกับปลาทูด้วยว่าถึงหญิงใหญ่มีเรื่องของกินอีกเรื่องหนึ่งเห็นขบขันคิดถึงเธอขึ้นมาจึงเขียนจดหมายฉบับนี้เล่าให้ฟังตั้งแต่พ่อมาอยู่ปีนังถึง สิบเอ็ด เดือนปลาทูที่ส่งมาหลายคราวมักจะแข็งและเหม็นคาวรสชาติก็อย่างไรไปไม่อร่อยได้กินปลาทูครั้งเดียวหรือสองครั้งพระยามโนเขาได้มาแล้วแบ่งมาให้กินเป็นพยานว่าไม่ได้เป็นเพราะปลาทูที่ส่งมาไกลเสียรสชาติไป มันจะเป็นด้วยเหตุใดพ่อสิ้นปัญญา เมื่อคืนนี้กินปลาทูที่ส่งมาจากบ้าน พบที่อร่อยดีอีกตัวหนึ่ง ถ้ามีความรู้ในเรื่องอาหารขอให้พิจารณาดูว่ามันเป็นด้วยเหตุใด จะแก้ไขได้หรือไม่ แสดงว่าปลาทูเหล่านี้ส่งไปจากทางบ้านที่เมืองไทยค่ะ ทั้งที่ปีนังเนี่ยเป็นเกาะก็ยังไม่มีปลาทูกิน ส่วนพระยามโนที่กล่าวถึงก็คือพระยามโนปกรณ์นิติธาดาค่ะ เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยที่ลี้ภัยไปอยู่ที่ปีนังนั่นเอง ต่อมาในพระราชหัตถเลขาถึงพระธิดาองค์ใหญ่ฉบับลงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็ทรงเล่าเรื่องปลาทูอีกค่ะ มีบอกว่ามีเรื่องประหลาดที่จะขอบใจเธออีกเรื่องหนึ่งคือ ปลาทูที่ฝากมาให้ครั้งหลังนี้เนื้อดีจริงๆ เขาทอดมาให้กินในวันที่มาถึงนั้น พ่อไม่ได้กินกับข้าวอย่างอื่นทีเดียว เรื่องปลาทูนี้ชอบกล ตั้งแต่พ่อออกมาอยู่ปีนังดูเหมือนจะได้กินปลาทูเนื้อดีจริงๆแค่สองครั้ง ครั้งแรกเมื่อปีกลายนี้พญามโนเขาให้เอามาให้สองสามตัว พบเนื้อดีครั้งหนึ่ง มาพบอีกเมื่อเธอส่งมาเป็นครั้งที่สอง ในระหว่างนั้นปลาทูใครต่อใครส่งมาให้ในปีที่ล่วงมานี้ ไม่อร่อยเสียเลย ดูก็ประหลาดอยู่ ได้ยินเข้าหูว่าทางในเมืองไทยก็บ่นว่าปลาทูปีนี้เลวไป ไม่เหมือนปีก่อนๆ จะเป็นด้วยเหตุใดไม่รู้ อย่างไรก็ตามค่ะ ปลาทูที่ว่าเป็นอาหารของคนจนวันนี้ไม่ใช่ซะแล้วค่ะ เพราะว่า คนจนเนี่ยก็อาจจะกินได้แค่ปลาทูตัวเล็กๆที่เราเรียกกันว่าปลาทูแมว แต่ส่วนเวลาที่เป็นปลาทูหน้างอคอหักแบบที่คนกินเนี่ยแหละค่ะ ราคานี่ก็คนละเรื่องกันกับปลาทูแมวกันเลย ปลาทูเนี่ยก็เลยไม่ใช่อาหารชั้นเลวหรือชั้นต่ำอย่างที่พูดกันแล้วนะคะ ซึ่งราคาของปลาทูแมวกับราคาของปลาทูที่คนกินเนี่ยแหละค่ะ เรียกว่าราคาผิดกันลิบลับเลย ดังนั้นปลาทูที่คนกินในยุคสมัยปัจจุบันนี้ ไม่ใช่ว่าอาหารชั้นเลวชั้นต่ำอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ และเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเก็บกันมาเล่าใหม่ในเรื่องในวัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ